สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับทดสอบบอร์ดลูกค้านะครับบอร์ดไฮโวลต์สองตัวนะครับขนาดสิบกิโลวัตต์ทั้งสองตัวเลยนี่บอร์ดใหญ่เบิ่มเบิ่เทิมนะครับ อ่าพอดีนะครับมีบอร์ดสองตัวมาอยู่พร้อมกันก็เลยนึกถึงว่าเอมันอาจจะมีคน บางกลุ่มหรือใครบางคนนะครับที่คิดว่าอยากจะเอาบอร์ดสองตัวเนี้ยมาขนานกันได้ไหมเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์นะครับเนื่องจากบอร์ดพวกนี้ ตระกูลบอร์ดเล็ก สามพัน วัตต์ สี่พัน วัตต์ราคาค่อนข้างที่จะไม่ถือว่าแพงมากพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็เลยอยากจะนำมาสองบอร์ดมาขนานรวมกันเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์ได้ไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาชี้แจงนะครับมันไม่สามารถนะครับ นำบอร์ดสองตัวมาขนาน output กันได้เนื่องจากว่านะครับบอร์ดทั้งสองตัวนะครับใช้บอร์ด control เนี่ย control board เนี่ยมันคนละตัวกันเวลาทำงานเนี่ยนะครับ output เนี่ยรูปคลื่นมันจะออกไม่ไม่ไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับมันออกมาเป็น sine wave แบบนี้แหละนะครับแต่ว่าทั้งสองบอร์ดเนื่องจาก control คนละตัวเนี่ยมันจะเหลื่อมเฟสกันนิดๆพูดง่ายๆว่านะครับ บอร์ดหนึ่งนะครับรูปคลื่นอาจจะเป็นขาขึ้นอีกบอร์ดรูปคลื่นอาจจะเป็นขาลงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อนำมา sync กันมาขนานกันเฟสมันเหลื่อมกันมันชนกันนะครับทำให้ output เนี่ยทั้งสองตัวทั้งบอร์ดนั้นกับบอร์ดนี้นะครับไม่สามารถนำมารวมกันได้นะอย่าหาทำไม่งั้นนะครับมีช็อตระเบิดตูมตามแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามันเหลื่อมเฟสกันอยู่มันทำให้เฟสช็อตกันนั่นเองนะครับคำตอบเลยก็คือทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะทำได้นะครับ ถ้าจะขนานกันได้บอร์ด control ต้องมาจากชุดเดียวกันนะครับมันเป็นอะไรที่ถ้า ถ้าสองบอร์ดเนี่ยจะขนานกันได้เนี่ยมันก็ต้องลึกลับซับซ้อนพอสมควรชุด control ต้องมาจากจุดเดียวกันนะครับสองบอร์ดได้แต่จุด control ต้องเป็นบอร์ดเดียวกันนะครับลากสายอ่า gate drive พวกนี้นะครับมาจ้ำกันนะครับแล้วก็ขนานทั้งบอร์ดขนานทั้งอ่าอ่า gate drive control นะครับมันถึงจะรูปคลื่นที่ออกมามันถึงจะ sync phase กันแบบเป๊ะๆนะครับเพราะว่ามันออกมาจากบอร์ด control ชุดเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรูปคลื่นนะครับมันก็จะเหมือนกันทั้งสองบอร์ดเป๊ะๆซีกบนก็บนล่างก็ล่างเหมือนกันบนก็บนเหมือนกันอย่างเงี้ยมันสามารถรวมกันได้นะครับอ่าก็เหมือนกันกับ Inverter หลายๆตัวนะครับมีคนถามเข้ามาว่า Inverter ตระกูลออฟกิตพวก ที บี อี SUOER นะครับมันสามารถเอา output ของมันเนี่ยมาขนานรวมกันได้ไหมนะครับเพื่อเพิ่มกำลังวัตต์ให้มากขึ้นก็ตอบเลยว่าไม่ได้ก็นี่แหละนะครับเหตุการณ์เดียวกันกับบอร์ดไฮโวลต์ก็คือว่า มันต่างคนต่างออกมานะครับไม่รู้เฟสบนไม่รู้เฟสล่างบอร์ดไม่ได้สื่อสารกันทำให้มันสามารถมันมีโอกาสที่จะชนเฟสกันได้เฟสชนกันก็คือเรียบร้อยเลยนะครับมันก็จะช็อตกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะตอบคำถามไปถึง Inverter หลายๆตัวนะครับทำไมว่ามันขนานกันไม่ได้หรือแม้กระทั่งว่าเอาไปขนานกับการไฟฟ้านี่ก็เรียบร้อยนะครับพังแน่นอนเพราะว่าเฟสไม่ตรงกันนั่นเองนะครับการที่จะ ขนานกันได้เฟสรูปคลื่นพวกนี้มันต้อง sync กันเป๊ะๆนะครับไม่มีไม่สามารถเหลื่อมกันได้แม้แต่องศาเดียวมันจะมันจะต้องกลมกลืนรูปคลื่นเดียวกันนะครับวิ่งไปตามเส้นเดียวกันมันถึงจะขนานกันได้นะครับอ่านี่ก็เข้าใจตรงกันทีนี้ว่าอ่าอินเวอร์เตอร์ไฮบริดบางรุ่นทำไมมันขนานกันได้เนื่องจากว่าเขาออกแบบมาให้รองรับการขนานอยู่แล้วเขาจะมีสายสื่อสารนะครับสาย COM ต่างๆหรือว่าอ่า COM port ต่างๆนะครับอ่ามันจะมีสายสื่อสารที่สามารถ sync นะครับกับ controller นะครับทำให้ อ่ายกตัวอย่างว่าสองตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์สองตัวมันจะมีต้องมีสายสื่อสาร sync ระหว่างบอร์ด control ฝั่งนี้ กับบอร์ด control ฝั่งนู้นนะครับมันจะ sync สื่อสารกันว่าให้สัญญาณ output ออกมาเนี่ยตรงกันเฟสตรงกันมันจึงจะสามารถนำมารวมกันได้นะครับอ่ามันจะสื่อสารกันนะครับอ่าเราอ่าถ้าฝั่งนี้เฟสบวกออกนะฝั่งนั้นก็ต้องเฟสบวกออกเหมือนกันเฟสบวกเฟสลบจะต้องตรงกันเป๊ะๆมันถึงจะขนานกันได้อย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเฟสตรงกันแล้วนะครับถึงแม้บอร์ด control จะคนละตัวนะครับถึงแม้บอร์ด control คนละตัวแต่ถ้ามีสายลิงก์สายสื่อสาร output ก็จะออกเหมือนกันสามารถนำมารวมกันขนานกันได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอินเวอร์เตอร์รุ่นที่จะขนาน output ได้นะครับจะต้องรองรับการขนานโดยตัวมันเองเท่านั้นนะครับผู้ผลิตจะต้องระบุมาว่าอ่ารุ่นนี้ขนานได้นะมันถึงจะขนานได้นะครับไม่ใช่ว่าไปจับอินเวอร์เตอร์ตัวเอง ไปขนานกันดื้อๆแบบนั้นไม่ได้นะครับพังมากันนักต่อนักแล้วนะครับอ่ะทีนี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าจะจบแค่นี้ขออ่าลามถึงเรื่อง on grid แล้วกันนะครับอินเวอร์เตอร์ grid tie หรือระบบ on grid เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันขนานกับการไฟฟ้าได้อินเวอร์เตอร์ทั่วไปทำไมเอาไปขนานไม่ได้ต่อแล้วช็อตเลยเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอินเวอร์เตอร์ระบบ grid tie หรือ on grid เนี่ยนะครับมันจะดึงสัญญาณจาก เอ ซี input นี่แหละนะครับมาผลิตพันธุ์ของมันเองนะครับดึงสัญญาณลูกคลื่น sine wave แบบนี้จากการไฟฟ้านะครับดึงเข้ามา เอ็ม ซี ยู นะครับ controller สั่งประมวลผลเรียบร้อยนะครับ generate สัญญาณขึ้นมานะครับทำให้สัญญาณที่ เอ็ม ซี ยู สั่ง ไอ จี บี ที ทำงานเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณรูปคลื่นตัวเดียวกันกับ เอ ซี ที่เข้ามานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้ารูปคลื่นเดียวกันนะครับเฟสตรงกันรูปคลื่นตรงกันมันก็สามารถขนานกันได้ก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วในเบื้องต้นนะครับรูปคลื่นตรงกัน สามารถขนานกันได้เพราะฉะนั้น ถ้าระบบ grid tie นะครับ ดึงสัญญาณ เอ ซี เข้ามาเป็นตัว generate สัญญาณขึ้นมาแล้วก็สร้างสัญญาณตัวเดียวกันออกไปเพราะฉะนั้นมันก็เลยขนานกันได้นะครับเพราะฉะนั้น Inverter off grid ธรรมดากับ Inverter grid tie จะมีหลักการทำงานคนละแบบระบบ off grid มันจะไม่สนสัญญาณ Input มันจะสร้างสัญญาณของมันเองแต่ระบบ on grid หรือ grid tie มันจะดึงสัญญาณจากการไฟฟ้ามาประมวลผลและสร้างสัญญาณตัวเดียวกันส่งย้อนดันออกไปอีกทีนึงมันก็เลยขนานกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสรุประหว่างระบบ off grid กับ grid tie หรือ on grid อีกทีหนึ่งนะครับแหมคลิปนี้ คลิปเดียวนะครับได้สองเรื่องเลยนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ